สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับข้าวหอม BunnyGrow นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map Secret Staycation กันนั่นเอง
เย้ <laughs>
เย้โอ้ เนี่ยนี่ อันนี้พวกเรามาเป็นอาหารกันนะคะทุกคน
ใช่ไม่กินตัว
ดูความละเอียดของ texture นี่สิ ว้าว ทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่า
ดูละเดี๋ยวเรามาเดิน
ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานโอ้โอ้
ไปขบวนกัน
ไม่
โอ้ฉันโดนเผา
โอ้ไม่
ว้ายว้ายตูดหนูตูด
ว้าย
ขนมปังตกพื้นเรียบร้อย
เจ๊ช่วยตูดหนูด้วยตูดหนูไหม
<laughs> เชื้อรา
ไหม โอ้ เรียบร้อยตกออกมาโอ้
อุ้ยเห็นล้อด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้กันไหมทุกคน
เดี๋ยวเราคนหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราเดิน
อยู่ด้านล่างพื้นเนี่ยเมื่อกี้ที่ข้าวหวานกระแทกเจ๊โดน
ทำไมไม่เรียกกับหนูทำไมไม่เรียกหนูมา
น้องหวานน้องหวานทำไมน้องหวานเป็นอะไรอะส้มเหรอ
ใช่หนูเป็นส้ม
แล้วทำไมส้มดูเข้มอย่างนั้นอะส้มแบบ
ก็หนูไปโดนเผามา
สุก
เฮ้ยเจ๊อยากชนนะ
โอ้ no
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาตามหาอาหารกันนะคะทุกคน
โอ้
มาเดี๋ยวเราจะ ไปเลยตอนนี้เจ๊เป็นขนมปังวี วี เฮ้ย มันมีตรงนี้ด้วยเป็นลานสเก็ต นี่โอ้ขนมปัง
เจ๊มาเร็ว
โอ้ ไม่ฉันจะอยู่ในนี้ เนี่ยว่าไม่ออกมาในนี้ดิ
ฮะ
อยู่ในมาลองมาตรงที่เจ๊อยู่ดิ
เจ๊หนูเจอพิซซ่านะ
หนูก็เจอ
เฮ้ย เจอพิซซ่าตรงไหนอ่ะ
ในตรงใต้ที่น่ะเตียงนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
ช่วยด้วย
<laughs> สไลด์ไปก่อนน้องใหม่
เฮ้ยหนูจะหมุนนะ
มาแล้วขนมปัง
ตึง
มา
พิซซ่า
หวานดูสิหนูกำลังหมุนอยู่
แล้วขนม พิซซ่าเย้เปปเปอโรนีพิซซ่า
ดิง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 
มา นี่นะคะทุกคนเราสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารอย่างอื่นได้นี่
ตอนนี้
มาเดี๋ยวเจ๊เป็นพิซซ่าโอ้โอ้โอ้
ส้ม โดนแช่แข็งแล้ว ที่ตอนนี้ส้มโดนแช่แข็งแล้ว
โอ้ นี่เจ๊เป็นพิซซ่า
วีเฮ้ยมันออกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย หวานใหม่เดี๋ยวเจ๊จะลองขึ้นไปบนตู้เย็นดู
หนูก็ออกไม่ได้อ่ะ
โอ้ ไหน ลองพยายามออก เจ๊ลองขึ้นไปนี่ดู
เฮ้ยมาอย่าชนหนู
โอ้โอ้โอ้
เอาหวานที่ทำมาชนหนู
เจ๊จะลองขึ้นไปบนตู้เย็น
เฮ้ยออกได้แล้ว
เจ๊ลองขึ้นไปบนตู้เย็น เดินยากยัง
นี่ไปตู้เย็นอีกแล้วเหรองั้นหนูจะเป็นขนมปัง
เจ๊ อ๋อ
จะเป็นขนมปังแทนเจ
เนี่ยตรงนี้มันมีทางขึ้นโอ้โอ้โอ้ ตรงนี้มันมีทางขึ้นน่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยลองกลับมาที่จุดที่เราเกิดก่อนเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นเจ๊กำลังเดินอยู่น่ะ
นึงนะ
เฮ้ยลองเอาขนมปังปิ้งไหม
กำลัง เดินด้วยความพยายาม อย่าตกลง
มาแล้วเจ๊
หวานเป็นไร
สวัสดี
ขึ้นไปโอ้
เจ๊ขนมปัง
ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยน
เจ๊ต่อตัวหนูไหม
ไม่เราต่อตัวกันไม่น่าได้ โอ้เป็นส้มดูของเป็นส้ม
เอ้า
อ้าวไม่มาเป็นส้ม
มันก็เป็นส้ม
เออ
ไม่เป็นไรเราเป็นฝาแฝดกัน
เออ โอเคหวังว่า
เกลียด ทำยังไงให้มันขึ้นได้อะ
ไม่รู้อะต้องกระโดด
เฮ้ย
เราจะหาอะไรเจออ่ะ
เจ๊หาอะไรไม่เจอหรอก
เรา
แต่
เจ๊
จะขึ้น
ว่าหาแต่นั้นเจอใหม่
จะลองขึ้นไปดูไงเฮ้ยน้องใหม่ขึ้นได้
เฮ้ยทำไงอ่ะ
หวานต้องเป็นส้ม
อูแว
หรอ
ใช่เจ๊ต้อง
นี่หนูเป็นขนมปังปิ้งเหรอเนี่ย
อูแวตกอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวดีกว่า
ไม่น่า
เราต้องเป็นส้ม
ใช่ต้องเป็นส้ม
โอเค
โอ้โอ้
มาแล้ว
มา มาดูเจ๊หอมสู้ชีวิตกันนะคะทุกคน
<laughs> ตอนนี้
อ้าวสวัสดีน้องใหม่กลับมาแล้วเหรอ
เรากำลังชิงแย่งอันนั้นก็อยู่นะคะ
ไม่ได้แย่งกันไม่ได้แย่งหวานอย่าเพิ่งเบียด
โอเค
อย่าเพิ่งมาเบียดฉันขอ
แล้วเราจะขึ้นไปทำไม แล้วเราจะไปทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่หาแล้วตรงนี้ไปหาตรงอื่นดีกว่าวีเออ
เอ้ย
โอ้โหปิง
เฮ้ยเจ๊ไปใต้โต๊ะแล้ว
แต่ว่าหนูขึ้นได้นะ
ว้า
เฮ้ยเราลองขึ้นไปตรงนี้ไหม
เจ๊แต่ว่าหนูขึ้นได้นะ
หาใหม่ลองขึ้นไปดูข้างบนดู
เนี่ยหนูขึ้นได้แล้ว
โอ้โอ้
แล้วมันเป็นอะไร
ไม่รู้อะ
เฮ้ยมีรถไฟด้วย ว้าว้า ว้า โอ้โอ้โอ้โอเค
ไม่เราลองมาขึ้นตรงนี้กัน
เนาะแวะตก
เฮ้ยมีข้าวปั้นอยู่บนนั้นด้วย
อยู่ไหน
อยู่บนโต๊ะอะที่ต้องหาทางขึ้นก่อนขึ้นทางไหนได้บ้าง
อูแว
ต้องขึ้นไปตรงไหน
เฮ้ยเจ๊มันเจออะไรอ่ะ
เจออะไรอ่ะ
มันเป็นคุกกี้เปล่าเนี่ย
คุกกี้เหรอ
แล้วมันขึ้นไปยังไงน่ะ
โอ้ตก
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ลองขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า
มันมีรถไฟกำลังพุ่งหน้ามาหาต้องรีบเดินแล้ว
แมปนี้กระโดดไม่ได้เลยเนี่ย
กระโดดก็ได้อยู่นะ
ไม่คือกระโดดได้ก็จริงแต่ว่ากระโดดแล้วมันจะเลย
เฮ้ยหนูเจอกล้วย
สตรอเบอรี่มา
กล้วยมัน
เฮ้ย
หาแล้ว
อยู่ข้างล่างนี้ เฮ้ยมีใครอยากเป็นกล้วยไหม
สตรอเบอรี่
เฮ้ยน้องใหม่เป็นสตรอเบอรี่เหรอ
ไหนอ่ะ
สตรอเบอรี่เสียมาแล้วค่ะอยากเสีย
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน
เสียอยู่นี่
โอ้ ได้ไหม
ทำไมฉันขึ้นไม่ได้สักที
เอ้ยรถไฟมันจะมาหาหนูว้า ตัวรีบแล้ว
โอ้ยขึ้นไม่ได้
เจ๊มาเสียสตรอเบอรี่เร็ว
เฮ้ยทำไมเอาสตรอเบอรี่จากไหนอ่ะ
ไม่ได้การ
ตรงใต้โต๊ะตรงนี้เลยตรงใต้ตู้เย็นอะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปหยิบบานาน่า
นี่ ได้แล้วสตรอเบอรี่
เวน เฮ้ยมันทำยังไงให้มันขึ้นไปหยิบบานาน่าได้
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่มีทางขึ้น
อ๋อเจ๊เป็นสตรอเบอรี่ตามหนู
ไหนๆก็ได้มาใหม่มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนหน่อย
วีเอา
มันจะเอา banana เหรอ
เออมันเอา banana ไม่ได้ดิ
banana อีฟ
มันอยากได้ banana กล้วยเต้น
ฮะ
กรอบกรอบ
ว้า
เอ้ยเจ๊เกือบมาโชว์หนูแล้ว
<laughs> โอ้โอ้โอ้เบรกแดนซ์
ถ้าเจ๊โชว์หนูคือ
เฮ้ยสตรอเบอรี่ทำเบรกแดนซ์อยู่เลย
ทุกคนหนูขึ้นมาถึงนี่แล้วนะ
โอเคออกอ่ะ
ตอนนี้หนูยังทำสตรอเบอรี่ไม่ได้เลย
โอ้ สตรอเบอรี่อยู่ใต้ตู้เย็น
ฮะ
หมายเห็นไอตัวอะไรส้มๆไหม
เห็นข้าวหวานสตรอเบอรี่อยู่ใต้ตู้เย็น
แต่ว่า
ว่า
หนูจะขึ้นไปหยิบเลมอน
เอาเหรอ เดี๋ยว
นี่
เลมอนไหนอีกอะ
เลมอนมันอยู่ข้างหน้านี้แหละ
อ๋ออยู่ในนั้นเหรอ
เออ
เออ เราต้องกระโดดเข้าไปอ่ะ
เราต้องกระโดดให้ถึงที่สุด ยู แสดงว่าเราต้อง
แล้วหวานจะมาเหยียบหัวทำไม
สงสัยเราจะต้องไปจากที่ไกลแล้วมาระยะสูง
อุ้ยนี่น้องใหม่มานี่มานี่ นี่เออสตรอเบอรี่ยังเข้าได้ขนมปัง French French
เดี๋ยวจะอยู่ไหนอ่ะ
นี่สตรอเบอรี่ตรงเนี้ย เนี่ยเข้าไปในซอกเนี้ยมันมีขนมปังฝรั่งเศสอยู่ French
อ๋อ
เดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนดู มา
เจ๊หนูได้
นี่โอ้โห
mango แล้ว มันอยู่ข้างใต้พม่าเนี่ย
ฮะ แมงโก้คืออะไร
มะม่วง
ใช่
เนี่ย mango ทุกคนเห็นส้มเต้นอยู่ไหมเนี่ย
เห็นเดี๋ยว
mango มันอยู่ข้างในเนี่ยเฮ้ย มันมีเห็ดอยู่ข้างในนั้น
เจ๊คิดว่า ขนมปังตัวนี้จะต้องช่วยฉันเอากล้วยได้แน่นอน ย่าโอ้ไม่ได้ เฮ้ยน้องใหม่เป็น ขนมปัง
ทุกคนกำลังไปหยิบขนมปังฝั่งสวะ
เจ๊ไปเอาขนมปังฝรั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าได้
เฮ้ย
เอ้ยได้เลมอนแล
อุ้ยได้ไง
้ว
อ่ะอยากได้เลมอนอ่ะ
ก็แปลงหวาน กลับมา เราก็ต้องเป็นขนมปังฝรั่งเศส
โอ้ย
หวาน
แต่ตอนนี้หนูแค่ออกไม่ได้
แบบ
เป็นตัวนี้ดีกว่า
เธอต้องไปเปลี่ยนตัวเธอต้องไปเปลี่ยนตัว
โอเค
มันจะแครอท พวกแครอทมันผอม มาเลย
เธอทำไงให้เข้าไปอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
เธอทำไงให้เข้าไปอย่างนั้นได้
ก็กระโดดเข้าไปอะ
กระโดดเข้าไปยังไงกัน
กระโดดเข้าไปเลย
โอ้
ทำไม
กระโดดก็
ให้หนูช่วยไหม
อย่าใช้ก็ลองทำเองก่อน
ได้สตรอเบอรี่แล้ว
จะต้องสู้ๆจะต้องเอาเลมอนให้ได้
เกือบได้แล้วเมื่อกี้ <laughs> น้องใหม่
จะเหยียบหัวหนูไว้เลย
ไม่น้องใหม่ลองเข้าให้เจดูอีกรอบหนึ่งสิ
อีกแล้วเหรอ
ลองเข้าให้เจดูอีกรอบหนึ่ง
นะ
<laughs> เกือบเข้าได้แล้ว
ขนมปังฝรั่งเศส
โอ้ เราต้องเข้าให้ได้
เอ เฮ้ยไม่ทำยังไงให้มันเข้าได้เนี่ย
ก็ไม่ได้
B
เออเข้าไม่ได้
เราต้องมาจากระยะไกลปะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
หนูคิดอะไรดีออกเลย
โอ้ย โอ้
แล้วต้องเข้าไปซอกนี้
ไม่ได้ว่ะ
วีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย อ่ะ
<laughs> ฉันต้องกลับ
ให้ทายตอนนี้หนูอยู่ไหน
เข้าไปเก็บ
หนูหายตื่น
อุ้ยมันเกือบได้แต่ก็ไม่ได้อะ ฉั
ลำบากเนาะ
น เออ ฉันเข้าไม่ได้ นี่อะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ
ใช่เจ๊
ไหนเก็บมะม่วงเก็บมะม่วงเออ
หนูไปหยิบมาแล้ว
โอเคอย่างไรก็ได้มะม่วง
หนูนึกว่ามันเป็นถั่วนะ
ฉันตอนแรกฉันนึกว่ามันคือมันฝรั่ง
เฮ้ย ทำไมหนูมันเดินช้าจัง
อ่ะ
ที่เรารถไฟมันจะมาเฮ้ยนั่นมันขนมปังฝรั่งเศส อุ้ย
ที่พยายามเข้าไป
นมปังขึ้นไม่ได
ห้นูรู้ว่าขนมปังมันอยู่ใน เฮ้ยไม่ช่วยพี่
โอ้ย เขาอยากได้มะนาวแต่เขาไม่ได้สักที
ไม่เจ๊หนูรู้วิธีว่าเราต้องมาจากที่สูงแล้วเราก็กระโดด วีอ้าว
หรองั้นเจ๊ลองแปลงร่างเป็น
เฮ้ยว่าอุตส่าห์
อะไรเล็กหน่อย มาสตรอเบอรี่คุงฉันเลือกนาย
เจนไปด้วย เอ๊ะไอตัวไหนมัน
อุ้ย
เฮ้ยมัน
โอ้ย
ฉันหลุดเข้ามาในนี่แก
งั้นเราเลือกสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้
ฉันจะเก็บกล้วย
วี
ฉันเก็บกล้วยไม่ได้
เธอพยายามเก็บกล้วยอยู่ ส่วนฉันพยายามเก็บมะนาวแต่เก็บไม่ได้
แล้วนะ
เลมอนเจ
วู้อ้าว
อ๋อใช่
โอ้ย อึบกระโดดไปอีก หนึ่ง สอง สามอ่ะ
โอ้
เจ๊ขอเหยียบหัวหน่อย
โอเคเจ๊ลองขึ้นวันนี้ดูฮะ
ขอเหยียบหัวหน่อย
ไม่ฉันไปแค่สตรอเบอรี่ตัวเล็กๆ
มาแล้ว
เธอจะขึ้น
อุ้ยทำไมหนูขึ้นไปที่แช่แข็งอีกแล้ว
แล้วอย่างนี้เธอจะขึ้นได้เหรอ
ได้
เธอลองขึ้นดิ
แล้วจะผลักฉันทำไม
เธอ ก็ฉันจะลงมาให้เธอ <laughs> ดูขา
ได้
เฮ้ย ต้องค่อยๆขึ้นต้องค่อยๆขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยเกือบตกเกือบตก
ขึ้นไปขึ้นไป นี่มันที่ดูดฝุ่น
เฮ้ยเจ๊
ว่า
หนูเห็นอะไรบนที่นั่ง
ที่นั่งอะไร
มาเหมือ
โอ้
อ้า อุตส่าห์เดินตั้ง <laughs> นาน
โอ้ ย
ทุกคนหนูเห็นข้าวปั้น
เจ๊ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเจ๊เลยแล้วเจ๊ก็มาเตะหน
ทุกคนูหนูเห็นข้าวปั้น
ฮะ
ใช่เจ๊เห็นนานแล้ว มานี่กลับมานี่ทำไม กลับมา
ต้องโดน
ไปแล้ว ขึ้นต่อขึ้น
ทำยังไงให้มันขึ้นได้นะ
เฮ้ยเราเตะคนนั้นแล้วคนนั้นจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม
อ๋อ ไม่น่าได้
ข้างบนนู่นเราหนูเห็นแตงโมอ่ะ
แล้วหนูก็เห็น
เจ๊แม่เจ๊ว่าไม่ได้แหละเธอขึ้นไปสิ
เดี๋ยวฉันขึ้นไม่ได้
<laughs> ต้องค่อยๆเดิน
ดึง ดึง
เฮ้ยต้อง ค่อยๆขึ้นไป นี่
เว้
<laughs> เธอต้องเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่มันถึงจะง่ายขึ้น
ไม่ฉันเป็นนี้แหละ
ทุกคนดูสิ
อะไร อ๋อ
โอ้ยเธอเข้ามาได้ไง ไม่ชวนเข้าไปเลยนะ แล้วขาจะฉีกไปไหนเนี่ย ดู มันไม่ขึ้นให้หนูแล้วมันจะฉีกไปไหน
<laughs> ว่า เอาแล้วฉันต้องเฮ้ยแตงโม
ว้า
แล้วฉันต้องทำไงต่อ กระโดดขึ้นไปเหรอ กระโดดขึ้นไปไม่ได้อะต้องใช้ขนมปัง เหรอ
เดี๋ยวขนมปังไปให้
อ๋อ โอ้ ขึ้นไม่ได้
เนี่ยเจ๊ดูนะพอหนูขึ้นไปขามันจะฉีก
เอ๊ะห้องนี้คือห้องอะไร อันนี้คืออะไร
โอ้ยเจ๊ถือคุกกี้
ไป
สวัสดีทุกคนหนูอยู่ข้างบน
ประตู
ทุกคนหนูอยู่ข้างบนสวัสดีหนูเห็นขนมปังฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสจะไปหา
แล้วก็เห็นสตรอเบอรี่อยู่
โอ้ย
สตรอเบอรี่ขึ้นมาเร็วขึ้นมาหาหนูเร็ว
ไม่
ขนมปังฝรั่งเศสขึ้นมาเหมือนหนูได้ไหม
เออ ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ เพราะว่า เราอ้วน
อ๋อ นี่อันหนึ่งนะ
เราเป็นเจ๊เกเร
แล้วก็
ไม่น้องไม่
ยึด แล้วก็
โอ้ย ขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย
สวัสดีเพื่อน
ว้า
นี่หมายตามหนูมานี่ดิ
อย่า
หนูตอนนั้นหนูเห็นด้วยตามมา
เป็นมะม่วงก็ได้
มาตรงนี้ก่อน
เออ มะม่วงมาแล้ว
ตามฉันมานี่ก่อน
เบื่อ โอ้ยมะม่วงก็ตัวใหญ่เกิน
มาตรงนี้เห็นไอ้ที่ขั้นบันไดไหม
โอ้โอ้
เห็นอะไรสักอย่าง
เออ เอ้ยขนมปังฝรั่ง
เห็น
ขนมปังฝรั่งสิ
แล้วขึ้นต้องขึ้นไปอย่างนั้นหน่อย
ใช่เจ๊พยายามขึ้นตรงนี้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> อะไรอะไร
เฮ้ยใครเตะหนูวะ
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะ
อ้วนแบบดีโอ้ยไหนบอกว่าไม่ได้เตะไงคะ
อ้วน
ก็ไม่ได้เตะเมื่อกี้
แมงโก้
โอ้
<laughs>
แป๊บนึงนะ
ดังโดน
นี่ขนมปังฝรั่งเศสมาหาหน่อย
ดังโดน
มานี่หน่อย
อุ้ยอุ้ยมะม่วง
ช่วยเป็นข้าวบันไดให้หน่อยหน่อย
มะม่วงมะอืม มะม่วงก็ขึ้นไม่ได้
มา
<laughs> จะได้เหรอ
ไม่ ขึ้นได้เนี่ย
จะได้เหรอ
<laughs>
<laughs> มันจะเอ้ยมะม่วงมะม่วง
อุ้ย
มะม่วงมะม่วงขึ้นได้ แม่มะม่วงขึ้นได้เนาะ มะม่วงอย่างเราตัวใหญ่ๆแต่ขึ้นได้ได้ไงก็ไม่รู้ ทางเล็กเหลือเกิน
เอ๊
แต่ขนมปังฝรั่งเศสก็ขึ้นได้นะ
อุ้ยแต่ว่า
แต่ว่าทางมันเล็ก
แต่หัวนมปัง
เดียว
มันติดหัวนมปัง <laughs> ติดหัวนม
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยงั้นเจ๊เป็นแครอทดีกว่า
เท้าขนมปังฝรั่งเศสติด
ออกไปดิ ขนมปัง
ช่วยด้วย
ขนมปังออกไป
ก็เท้าขนมปังฝรั่งเศสมันติด
มา นี่แครอทมาแล้ว <laughs>
เฮ้ยสตรอเบอรี่ขึ้นได้
เฮ้ยแครอทง่ายกว่าแครอทขึ้นง่ายมาก
ระวังนะขนมปังฝรั่งเศส
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งชนนะเจ๊
เออ <laughs> โอ้
เฮ้ยสตรอเบอรี่ขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่เป็นไร <laughs> น้องใหม่เป็นไร
สตรอเบอรี่
อ๋อแต่ว่าเจ๊ลองสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่จำทางไม่ได้
เอาเหรอ
แต่สตรอเบอรี่ก็จะเดิน
โอ้
เฮ้ยหนูขึ้นไปถึงนี้นะ
สตรอเบอรี่มาแล้ว
อ้าวพอดีสตรอเบอรี่คุง
เดี๋ยวสตรอเบอรี่จะเต้นรำให้ดู
<laughs> สตรอเบอรี่เต้นระบำแบบไหน
สตรอเบอรี่เต้นระบำแบบสวยงาม
เหรอ
ว้าหัวติด
เขาอ่านขึ้นไปได้สูงแค่ไหนแล้วอะ
ถึงแค่เนี้ย
เฮ้ยช่วยด้วยติดล้อง <laughs> ติดล้อง น้องมาช่วยด้วย
สตรอเบอรี่ช่วยไหมสตรอเบอรี่ขึ้นไม่เป็น
ช่วยด้วย
สตรอเบอ
รี่ตัวมันอยู่ข้างในอ่ะ
แกเราติด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้าวหอมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย